จริงๆแล้วบ้านเราเนี่ยมันอยู่กับทุนสีเทามาโดยตลอดนะคือแล้วคนที่ใช้ทุนได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็ต้องยอมรับว่าคือคุณทักษิณ แต่พอวันนี้เรื่องที่เกิดกับภูมิใจไทย
การอย่างนั้น อืม
เรื่องที่เกิดกับรวมไทยสร้างชาติเรื่องที่เกิดกับพลังประชารัฐทุกอย่างมันถูกลอกเลียนแบบความระยำที่ช่วงหนึ่งทำให้คนเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นความระยำโดยใช้ความระยำที่มากกว่าคือใช้ความเร็วที่เหี้ยมกว่าความระยำที่มากกว่า
กับ พลังประชารัฐ อืม ครับ
แล้วก็ต้องให้ผลประโยชน์ทุนที่มากกว่า เพราะฉะนั้นเราสูญเสียไอ้ทุนทุกอย่างตรงนี้มันมันเรียกว่า มันไปหมดแล้ว นะ
ครับ
และทีนี้ พอเหลือเหลือสิ่งที่จะทำให้ ประเทศนี้ฟื้นฟูกลับคืนได้เนี่ยมันก็คือเหลือทุนก็คือทุนของทุนประชาชนคนไทยคือทุนมนุษย์เนี่ย
อืม แค่ทรัพยากรมนุษย์อย่างเดียว
คือ เอ่อทุนจิตใจความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวการปกป้องการรักชาติอะไรต่างๆพวกนี้มันเหลือแค่ทุนแค่นี้
ที่ที่ <laughs> เออ ครับ
พอมันเหลือแค่ทุนแค่นี้เนี่ยประชาชนรับรู้ได้ ฝ่ายการเมืองเขาก็รับรู้ฝ่ายต่างประเทศก็รับรู้
อืม ครับ
พอรับรู้แล้วยังไงอ่ะเขาก็ทำลายตรงนี้ไง ก็ทำลายทุนที่สามารถที่จะฟื้นฟูชาติได้ ทุนที่จะป้องกันการลุกรานจากต่างชาติได้ทุนที่จะป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันได้
ครับ
ก็เกิดกระบวนการทำลายเกิดกระบวนการหลอกลวงประชาชนครั้งใหญ่
อืม
นะครับไม่ว่าจะดำเนินการโดยคุณทักษิณก็ดีคุณยิ่งลักษณ์ก็ดีนะครับมาจนถึงการรัฐประหารในแต่ละครั้งก็ดี หรือการออกมา เอ่อทำท่าทำทางเหมือนจะฟื้นฟูประเทศของการชุมนุมครั้งล่าสุดของกปสเนี่ยแต่ถึงที่สุดแล้วก็มีการพูดถึงรัฐมนตรีโควต้าของกปปส นี่พูดกันได้เต็มที่ก็ไม่เห็นมีใครปฏิเสธนะไอ้หน้าไหนที่มาประชุมมาชุมนุมเนี่ยก็ไม่เห็นปฏิเสธเนี่ย
ครับ อืมก็ได้รับตำแหน่งนะ
เออ
ทั้งในกทมทั้งในฝ่ายรัฐบาล
ก็เท่ากับว่ามันเกิดกระบวนการทำลายและหลอกลวงประชาชน ครั้งใหญ่ไง
อืม ครับ
ฉะนั้นพอพอถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ย ทุกอย่างมันจึงขึ้นอยู่กับการบริหารของทุนเป็นหลัก เพราะในขณะนี้เนี่ยได้รับทุนหมดแล้ว ใช่ไหม คือแล้วคนที่ใช้ทุนได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าคือคุณทักษิณนะ คุณทักษิณเนี่ยเป็นคนที่ใช้ทุนได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ฉะนั้นเราจะเห็นว่าการ การเหมือนซื้อพรรคหรือการยุบพรรคมารวมกับไทยรักไทยตอนนั้นเนี่ยใช่ไหม
ครับ
เกิดกระบวนการมากสุดแต่เราจะเห็นการประณามการพูดอะไรต่างๆพวกนี้
อืม
เยอะมากนะ
ในยุคคุณทักษิณ
เออแต่พอวันนี้
อืมวันนี้ก็มีปรากฏการณ์อย่างนั้น
เรื่องที่เกิดกับภูมิใจไทย
อืม
เรื่องที่เกิดกับรวมไทยสร้างชาติล่ะ
เรื่องที่เกิดกับพลังประชารัฐสมัยแรก
เรื่องที่เกิดกับพลังประชารัฐล่ะ เออ
จนถึงปัจจุบัน
มันก็ มัน
ก็เหมือนกัน
ก็เหมือนกัน
อืม
เห็นอย่าง
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันถูกลอกเลียนแบบความระยำ ที่ช่วงหนึ่งทำให้คนเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นความระยำถูกไหม
อืม ครับ
พอถึงตรงนี้ปุ๊บมาบอกว่าต้องใช้เรื่องนี้เพื่อจะต่อสู้กับความระยำโดยใช้ความระยำที่มากกว่า
อืม เป็นคนดี
เป็นคนดีหน้ากากคนดี
ครับ
คือใช้ความเร็วที่เหี้ยมกว่าความระยำที่มากกว่า
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ต้องให้ผลประโยชน์ทุนที่มากกว่า
อืม
โดยโดย โดยโดยสามารถ แก้กฎหมายต่างๆแล้วให้องค์กรอิสระเนี่ยพิการให้หมด พิการให้หมดแล้วก็ใช้ช่องว่างกฎหมายมากที่สุด เลี่ยงบาลี มากที่สุดเลยใช่ไหม คือคือเนี่ยเราเห็นเนี่ยการเชื่อมต่ออำนาจการออกรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆพวกนี้
อืม
คือ คือนี่เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นมากที่สุด
ครับ
เพราะอย่างน้อยเนี่ยสมัยนั้นคุณทักษิณเนี่ย แกไม่ได้ออกเครื่องมือคือแกไม่ได้ออกรัฐธรรมนูญนะ เข้าใจไหม
เข้าใจ
เออแต่ทีนี้เนี่ยไอ้พวกนี้โง่กว่า เลวกว่า โง่กว่าเลวกว่า แต่ว่าก็ถือว่ามีความคิด
ครับ
ยังพอมีความคิด
อืม
ฉะนั้นเนี่ยดูแล้วเนี่ยจะไปทำเหมือนทักษิณเนี่ยสติปัญญามันสู้ไม่ได้ มันสู้เขาไม่ได้ ใช่ไหมเพราะขนาดทักษิณเนี่ยมันไม่มีเครื่องมือทางรัฐธรรมนูญมันยังสู้ได้
อืมเขาแก้เกมได้เก่งกว่า
แก้เกมเก่งกว่า งั้นไอ้พวกนี้กูบัดซบกว่าเลย
กูออกเกมของกูเองเลย
เอาเยี่ยมเลยเอาเยี่ยมเลยกูออกกติกากูเองเลย
เออ
ออกรัฐธรรมนูญเลย
เอาที่กูถนัดเลย
กูถนัดเลยเอาที่กูได้เปรียบซึ่งซึ่งหน้าเนี่ยใครจะว่าไงมึงก็ว่าไป
อืม อืม ครับ
ถูกไหม
ครับ
มึงมีปัญหามากกูก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินใช่ไหม
ใช่
เสร็จแล้วก็ การชุมนุม
อืม
การชุมนุมกูหวดหมดเลยหวดเกลี้ยงเลย ไม่สนทั้งนั้น ถูกไหม
ครับ
เออเนี่ยไม่สนพอพอเรื่องสถาบันกษัตริย์ปั๊บก็ทำตัวรักกษัตริย์อีก
อืมแต่แต่ปล่อยนะ
ใช่ไหม แต่ปล่อย
แต่ปล่อยให้ม็อบเดิน
เออแต่ปล่อยให้ปล่อยให้เกิดก่อน
อืม
ให้เกิดเป็นระยะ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 เป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงจนการทำลายสถาบันกษัตริย์เนี่ยทุกวันนี้ไม่ต้องชุมนุมแล้ว
อืม
แต่ความคิดในด้านลึกเนี่ยและขยายตัวเนี่ยมันถูกทำงานไปแล้ว
ครับจุดติดแล้ว
จุดติดไปแล้วไม่ต้องชุมนุมนะเรื่องนี้ไม่ต้องชุมนุมแล้วเข้าใจไหมจุดติดไปแล้ว
อืม อืม อืม
แต่พวกนี้ก็นั่ง ถึงคราวก็ใส่ชุดขาวไปยืนถวายสัตย์ปฏิญาณถึงวันเวลาก็ไปยืน
อืมถวายก็ไม่ครบด้วย
ถวายพระพรไปนู่นไปนี่กันแบบโอ้โห ดูแล้วมันต้อง
เป็นการเป็นการกระทำที่มันย้อนกับพฤติกรรม
นี่มัน เออมันย้อนกับพฤติกรรมนี่นี่มันวิกฤตสุดๆนะ
อืม
วิกฤตสุดๆมันไม่ใช่ว่า
ครับ
ผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้าประชาชนยังติดกับกันอยู่อย่างนี้นะ แล้วอย่าลืมนะว่าการกระชากทรัพยากรเนี่ยมันการกระชากทรัพยากร การกระชากต้นทุนประชาธิปไตยการกระชากการเมืองการปกครองเนี่ย การกระชากสถาบันกษัตริย์เนี่ย มันเกิดในช่วงนี้ มากที่สุด
อืม
มากกว่าคุณทักษิณ
อืม
มากกว่าคุณยิ่งลักษณ์
ครับ
ถูกป่ะ
ครับ
แล้วทีนี้อ้าวดูรอยต่อดูรอยต่อง่ายๆก่อนนะ ดูรอยต่อง่ายๆว่าพวกนี้มันพวกเดียวกันหรือเปล่า นี่ผมก็กำลังงงกับไอ้พวกที่พยายามปั่นข่าวแล้วก็ บอกว่าเออ เออหนึ่งในสามปอเนี่ยไปเชื่อมโยงกับพรรคเพื่อไทย
ครับ
แต่ผมถามว่าคุณคุณย้อนฉากดีๆนะ วันที่ อภิปรายที่รัฐสภาบิ๊กป้อมมันบอกว่าผมไม่เกี่ยวกับการปฏิวัติยึดอำนาจไอ้เนี่ยมันยึดอำนาจไอ้นี่มันก็ยกมือผมครับ
ครับ
แสดงว่าไอ้นี่เป็นหัวหน้า และความจริงก็คือเขาเป็นหัวหน้า
ครับ
ถูกป่ะ แล้วยิ่งลักษณ์ก็หนีออกนอกประเทศได้
ครับ
เห็นยัง นี่พี่น้องประชาชนเห็นหรือยังประจักษ์หรือยัง ว่า ถ้ามันเอาจริงเอาจังกันเนี่ยมันเอาจริงเอาจังกันมันไม่ใช่พวกเดียวกันตะเภาเดียวกันเรือลำเดียวกันเนี่ย
อืม
มันไม่มีทาง
อืม
มันไม่มีทางเลยทางไหนที่ยิ่งลักษณ์มันจะออกไป
อืม ก็หมายหมายความว่าไม่ใช่แค่หนึ่งปอคุย อาจจะคุยกันทั้งสามปอไปเลย
มันไม่ใช่มันไม่ใช่แล้วใครเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารน่ะ แล้ววันนั้นทหารพรึบทั่วประเทศเลย
อืม
เออมันไม่ได้หายตัวมันไม่ได้ดำดินนะ มันต้องใช้การจราจรทางบกทางน้ำทางอากาศปกตินะ ซึ่ง ไอ้นี่ตั้งตนเป็นรัฐาธิปัตย์ไอ้นี่ตั้งตนเป็นผู้ควบคุมแผ่นดินเนี่ยวันนั้นมันใหญ่กว่ากษัตริย์อีกเพราะมันเป็นรัฐาธิปัตย์อ่ะถูกป่ะ
ครับ
แต่ ยิ่งลักษณ์หนีออกไปได้
อืม
ถูกป่ะ
ครับ
ฝ่ายพี่น้องคนที่เขาเชียร์ยิ่งลักษณ์เขาก็ดีใจเออยิ่งลักษณ์หนีออกได้ ไอ้ฝ่าย ไอ้ ไอ้ฝ่ายนี้เนี่ยรู้ว่าเขาหนีออกได้ยังไงไอ้ฝ่ายที่เชียร์ประยุทธ์เนี่ย ก็รู้ว่าเขาหนีออกได้ยังไงถ้าอำนาจรัฐไม่ช่วยเนี่ย
อืม
มันก็แค่ว่า เฮ้ยโอ้โหยิ่งลักษณ์มันเก่งมันมีมันยังมีพรรคพวกมันยังมีเชื้อเลวกันอยู่ที่ไปช่วยกัน ถูกไหม
คงใช้คงใช้เส้นสายตัวเองนั่นแหละ
ต้องใช้เส้นสายตัวเองแต่ว่าในความเป็นจริงนะไอ้หัวนั่นแหละ ถ้าจะสงสัยมันต้องสงสัยหัวสิ ถูกเปล่าถ้าที่นี่คือเป้าหมายหลักในการจัดการระบอบนี้นะ ก็ปล่อยยิ่งลักษณ์ออกไปไม่ได้ เห็นยัง
ครับ
แล้วกระบวนการในทางคดีเนี่ยก็ยื้อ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 กันไป
เลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้แล้วก็ใช้วิธีการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายในการไปยึดทรัพย์ต่างๆพวกนี้
ครับ
ซึ่งพวกนี้ก็รอเวลาหน่อย มาถึงวันนี้เวลาสำลิดผลแล้วเห็นไหมได้ทรัพย์สินคืน
อืม อืม ซึ่งพวกนี้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องทรัพย์สินอยู่แล้ว
ไม่ซีเรียสเพราะมันมีมากอยู่แล้ว
เพราะว่า มีมากแล้วก็มีวิธีหา
และมันรอระยะเวลาได้ถูกไหมล่ะแล้วถึงที่สุดก็อ้างว่าเป็นกลไกทาง
อืม ก็มีวิธีเอาคืนอ่ะ
ทางศาล
อืม
แต่ว่าปัญหาก็คือว่ามึงเสือกยึดไม่ถูกต้องตามกฎหมายตั้งแต่แรกมึงไม่ใช้วิธีที่ถูกต้องตั้งแต่แรก
อืมอืมอืม
เห็นยัง นี่คือนี่คือพวกเขานี่คือพวกเขาทั้งหมด มันไม่มีใครเป็นพวกเราหรอกมันไม่มีหรอกว่าไอ้ไอ้นี่จะเป็นพวกประชาชนไอ้นี่จะเป็นพวกนี้ต่างๆมันไม่มี
อืม
เขาก็เขาก็เป็นพวกของเขาธุรกิจของเขาสายสัมพันธ์ของเขา
ครับ
ถ้า ถ้าจะถอนรากถอนโคนระบอบทักษิณจริงเนี่ย ถามว่า ไปเช็คในรายละเอียดธุรกิจเนี่ย ยังประกอบธุรกิจกันอยู่ไหม
อืม
ยังมาถือหุ้นกันอยู่ได้ไหมยังทำอะไรกันอยู่ได้ไหม
ครับ
ก็ยังทำได้
อืม
ถือว่า เหมือนกับเหมือนกับไอ้พวกเนี้ยถึงวันนี้เนี่ยมันทำท่าแข็งขันจะสู้สู้สู้ไปเนี่ยสู้ไม่ได้มันก็เลิก
ครับ
แต่ทีนี้ว่าเลิกสุดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องในสังคมโดยทั่วไปไงว่าเฮ้ยจะเช็คบิลหรือเปล่าวะ ก็หาทางที่สุดว่าที่จะไม่ให้ไม่ให้มีการ เช็คบิล พอไม่ให้มีการเช็คบิลยังไงก็เกิดการกระจาย การกระจายออกไป การกระจายออกไปก็คือว่าพรรคพลังประชารัฐเริ่มได้ไม่ได้รับการยอมรับ ก็ต้องแตกตัวจากพลังประชารัฐไปตั้ง พรรคใหม่
อืม
เห็นยัง โดยพยายามให้เพราะสองพรรคเนี่ยมีวิถีชีวิตของของของสส แตกต่างกันมีจริตแตกต่างกันมากพอสมควร
ครับ ครับ
ฉะนั้นก็แยกไป แต่ว่าถึงที่สุดแล้วในทางอำนาจในทางตัวเลขเนี่ยต้องกลับมารวมกัน ถูกไหม ในขณะเดียวกันหลายพรรคก็คิดว่า เอ้ยไอ้สองพรรคนี้มันยังไม่แน่ไม่นอนโอกาสทางสังคมประชาชนเริ่มตื่นเริ่มเริ่มรู้สึกมากขึ้นก็ไปที่ภูมิใจไทยหรือไป พรรคอื่น
อืม
แต่ถึงที่สุดแล้วอย่างที่บอกไงว่าถ้าภูมิใจไทยจะได้เป็นรัฐบาลจริงก็ต้องมีเลขหลักร้อย
ครับ
นะครับแต่ถ้าเอาชัวร์ๆก็อย่างที่เนวินพูดเนี่ยเนวินเนี่ยเขาเป๊ะเรื่องนี้ คือต้องร้อยยี่สิบเพื่อไร้การต่อรอง แต่ถ้าร้อยหนึ่งยังมีการต่อรองนะเพราะถ้าสองพรรคหมายความว่าสองพรรคหมายความว่าเออเออรวมไทยสร้างชาติกับกับกับพลังประชารัฐ
อืมเหนื่อย
ถ้าตัวเลขเขาใกล้เคียงภูมิใจไทยอันนี้ภูมิใจไทยจะเป็นรอง
ครับ
แต่ก็เกิดสมการใหม่ขึ้นมาสมการใหม่ก็คือว่า เพื่อไทยภูมิใจไทยพลังประชารัฐ แล้วก็ ต้องมีใครสักคนที่จะเคลียร์สวได้
อืม
ภาพมันก็จะเป็นแบบนี้สังคมก็จะอยู่ จะอยู่
ในกติกานี้
ในกติกาแบบนี้ นะครับฉะนั้นไอ้ทุนสีเทาเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องทุนของตู้ห่าวเท่านั้น
ครับ
ไอ้ตู้ห่าวเนี่ยเรื่องเล็กถ้าเทียบกับทุนการทุนต้นทุนในการได้มาซึ่งระบอบประชาธิปไตยหรือการคงไว้ซึ่งความแตกแยกของประชาชน
อืมอืม
นี่ประชาชนต้องต้อง ต้องมองต้องพยายามมองให้ลึก ทุนความมั่นคงก็เช่นเดียวกันอันนี้ใหญ่กว่าทุนของตู้ห่าว
อืม ครับ
นะครับแล้วพอพวกนี้มันพัฒนาขึ้นมาเนี่ยมันกลายเป็นกลุ่มที่มีอำนาจมีอิทธิพลในสังคม
ครับ
มันจึงเกิดกระบวนการตู้ห่าว ถูกไหม
ครับ
ฉะนั้นกระบวนการของตู้ห่าวเนี่ยมันก็จะอาศัยโครงสร้าง ทาง ราชการโครงสร้างทาง การเมือง
อืม
เป็นหลัก
ครับ
แล้วก็ไปหากลุ่มอิทธิพลในสังคมไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอิทธิพลด้านความปลอดภัยคือตำรวจกลุ่มอิทธิพลด้านความมั่นคงคือคือทหาร และก็ทุนโดยทั่วไปเพราะว่าทุนโดยทั่วไปเนี่ยก็คือว่า ไอ้พวกทุนสีเทาเนี่ยต้องทำธุรกิจที่ไม่ไม่ไปกระทบทุนใหญ่ ถึงจะอยู่ได้
ครับ
ถ้าคุณไปทำธุรกิจแบบกระทบทุนใหญ่เนี่ยคุณจะอยู่ไม่ได้
อืมอืม
ฉะนั้นคุณก็ต้องเลือกทุนที่มัน มันไม่กระทบกัน ไม่กระทบกันแล้วคุณต้องการรายได้มาก
อืม
ฉะนั้นทุนพวกนี้จึงมุ่งเข้าไปที่ฐานรากของประเทศรูปแบบของทุนก็จะออกมาในเรื่องของพวก บ่อนการพนัน
อืมยาเสพติด
หวยใต้ดิน
อืม
ยาเสพติดอะไรต่างๆพวกนี้ ก็จะออกมาแบบนี้แทน
ที่ที่กฎหมายไม่คุ้มครองอ่ะ
เออใช่ไหมหรือแรงงานข้ามชาติ
ครับ
ซึ่งจะไม่ไปกระทบใครไงจะไม่ไปกระทบทุนใหญ่ในประเทศนี้
อืมเพราะทุนใหญ่เขามีกฎหมายคุ้มครองเลย
เออแล้วก็อาศัยอิทธิพลของพวกนี้นี่จึงเกิดการคือมันไม่ต้องมาพูดถึงไอ้ตู้ห่าวหรอกทุกวันมันก็ยังมีอยู่ไอ้ไอ้เยอรมันรัสเซียอะไรต่างๆพวกนี้มันก็ยังมีอยู่ในขณะที่
ครับ
ไอ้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 พื้นที่สวยๆที่เป็นบ้านพักตากอากาศมันก็จะเป็นประเทศในกลุ่มสแกนดิเนเวียนพวกฟินแลนด์สวีเดนที่มันถือครองมานานนะนานมากแล้ว มันก็ยังอยู่แบบนี้ ในขณะเดียวกัน แต่พอมาถึงตรงนี้เนี่ย ถามว่าตรงนี้มันเป็นประเด็นขึ้นมาได้ยังไง มันเป็นประเด็นเพราะว่าไอ้คนพวกนี้มันไม่ไปสามันไม่สามารถลุกเข้าไปที่ทุนใหญ่ได้ นึกออกไหมมันจึงเข้ามาทุนเล็กเปิดผับเปิดนู่นค้ามนุษย์หญิงบริการอะไรต่างๆพวกนี้ เสร็จแล้วก็คือว่า หากิน ปัญหาก็คือว่า อย่างกลุ่มของที่บอกว่าทุนจีนเนี่ยก็ต้องก็ต้องบอกว่าจีนนอกกฎหมายนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าจริงๆแล้วมันต้องใช้คำว่ากลุ่มต่างชาติด้วยซ้ำไป เพราะการไประบุเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาเพราะว่าเราไม่ได้มีปัญหากับประเทศจีนประเทศเดียวที่มีที่มีลักษณะเข้ามาแบบนี้
อืมแต่มีปัญหาทุกประเทศ
มีปัญหาทุกประเทศแต่จีนชัดเจนสุด
ครับ อืม
เอาง่ายๆฉะนั้นคุณบอกคุณเปิดการท่องเที่ยวเนี่ยคุณจึงเจอโรงแรมของของจีนที่พักของจีนรถโดยสารของจีนร้านของฝากของชำร่วยของจีน
อืม
ต่างๆของจีนหมดอ่ะ
อืม
อันนี้มันก็เลยทำให้ประชาชนรู้สึกว่าเราถูกประเทศจีนเนี่ยเอาเปรียบ ซึ่งจริงๆคนพวกนี้ประเทศจีนเขาก็ต้องการตัวนะ เขาก็ต้องการตัวไปดำเนินคดีในประเทศเขานะ
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องเรื่องรัฐบาลที่ต้องไปจัดการแก้ไข ทีนี้ เราเห็นเราเราเห็นตอนนี้สิ่งที่เงียบหายไปเนี่ยกรณีของตู้ห่าวที่ชูวิทย์พูดอยู่เนี่ย ตอนนี้ สิ่งหนึ่งที่มันเป็นต้นตอที่มันที่มันเริ่มต้นที่จะทำให้ขยายรากได้เนี่ยคือต้นตอวีซ่า
อืม
วีซ่าซึ่งอันนี้กำลังเงียบหายไปแล้วนะ กำลังเงียบหายไปแล้ว
เรื่องตม
เรื่อง เอ่อเรื่องตมเอ่อเนี่ยเรื่องตมเรื่องวีซ่าพวกนี้กำลังเงียบหายไปแล้ว
ครับ
ซึ่งไอ้พวกนี้คือต้น ต้นตอหลัก
ครับ
ฉะนั้นการเลือกตั้งวันนี้เนี่ยมันจึงไม่แปลกที่สื่อที่สังคมโดยทั่วไปเนี่ยจะพูดถึงทุน
ครับ
และทุกคนก็เชื่อว่าทุนเข้ามาเกี่ยวข้องทุนเข้ามาสั่งการ
อืม
เพราะการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยนะจึงเป็นการสะท้อนการแสดงอำนาจของทุนอย่างอย่างอย่างถึงที่สุดนะ
ครับ
และไม่มีใครปฏิเสธ
อืม
นะครับ ส่วนโครงสร้างทางการเมือง ส่วนโครงสร้างทางการเมืองหรือการบริหารกิจการบ้านเมือง
ครับ
รัฐธรรมนูญโดยหลักๆนะครับก็คือ คือโครงสร้างกลไกที่จะทำให้ใครเข้าสู่อำนาจและกำหนดวิธีการใช้อำนาจ
อืม
นี่เป็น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 ตัวหลักนะครับตัวที่ตีคู่กันมาก็ในเรื่องของสิทธิเสรีภาพ
ครับ
และ การตรวจสอบ หลักๆแล้วก็ความสัมพันธ์ขององค์กร ที่เข้ามาแบบนี้แต่อย่างที่บอกไงว่าทุกวันนี้เนี่ย ทุนทางประชาธิปไตยเนี่ย ถ้าจะยึดการเมืองการปกครองกันเนี่ย ต้องยึดตั้งแต่กติกา ฉะนั้นเนี่ยจึงไม่แปลก แต่ว่าที่แปลกก็คือว่าบรรดานักประชาธิปไตยทั้งหลายพรรคการเมืองที่เรียกตัวเองว่าเป็นพรรคประชาธิปไตยทั้งหลายเนี่ย
อืม
จะอ้างเหตุผลแค่ข้อไหนก็ได้อ้างได้หมด แต่ถึงที่สุดแล้วคุณยอมรับระบบของสามปอ
อืม
คุณยอมรับอำนาจของสามปอ
ครับ
เสร็จแล้ว ทุนที่มันผ่านอยู่ได้จนทุกวันนี้เนี่ยฝ่ายการเมืองต่างๆพวกนี้ ปัจจัยหลักมันมาจากอะไรที่เสริมอำนาจของพวกนี้ ปัจจัยหลักมันไม่ใช่มาจากสีเทานะ ปัจจัยหลักมันมาจากสีกากี ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพลเรือนก็ดี ข้าราชการตำรวจก็ดี อีกอันหนึ่งคือสีเขียว ไอ้สีกากีกับสีเขียวเนี่ยแหละที่มันไปก่อให้เกิด ทุนสีเทา ซึ่งจริงๆแล้วก็หมายความว่าทุนที่ไม่สุจริตแต่จริงๆแล้วก็ตรงตัวนะก็คือทุนที่มันใช้แบงค์พัน ถูกไหม
ครับ
เป็นทุนสีเทา
อืม
ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะใส่เครื่องแบบขาวนะครับจะแต่งตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับจะเป็นหน่วยไหนก็แล้วแต่ ก็อยู่ภายใต้นี้
อืม
ถึงที่สุดแล้วการเมืองก็โดนแบบนี้
ครับ
แล้วทีนี้พอการเมืองมันมาแบบนี้เนี่ยมันคุมประเทศได้มันปูพื้นฐานเต็มประเทศได้ยึดได้อย่างมั่นคง
อืม
ที่สำคัญในขณะนี้ก็คือว่า ข้อแตกต่างที่สำคัญเนี่ยนะ สมัยทักษิณกับยิ่งลักษณ์เนี่ยนะ เราเห็นสื่อทำงานเต็มที่ แต่สมัยเนี้ย เราไม่เห็น ไม่เห็นสื่อทำงานในการตรวจสอบฝ่ายการเมือง เพราะการตรวจสอบฝ่ายการเมืองเนี่ยมาโอเคประชาชนมันตรวจสอบอยู่แล้วนะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือสื่อที่จะต้อง ตรวจสอบนะครับแล้วก็ทั้งทหารทั้งข้าราชการเนี่ยจะต้อง มีอาการที่ไม่ยอมรับหรือกล้าหาญที่จะออกมา ดำเนินการ
อืม
ฉะนั้น พอไม่เดินดำเนินการไม่ตรวจสอบอะไรต่างๆพวกนี้จากสีเขียวสีกากีต่างๆมันก็จะเป็นสีเทากันทั้งประเทศ